ไปทำน้ำกล้องนี้ หันหน้ามาถ่ายหน้าเขานะครับ หันหน้าตรงเลย ไม่ได้เอาจากนั้นนะครับหันหันหน้าตรงก่อน แบบก้มก้มลงเลยได้ไหมครับ เอาอะไรๆมุม เลือกเอา เออนี่แหละนี่แหละ จับท่าเลยหาท่าจับเลย โอเคนี่แหละนี่แหละ โอเคแบบนี้นะครับ ดูกันดู
พอได้ไหมพี่ อากาศมันร้อนด้วย มันไม่ค่อยอยู่แล้ว
มันถ่ายคลิปให้ออกมาก็ได้ เอาคอกันนะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับช่องเมืองน้ำดำทำเกษตรนะครับผม วันนี้เรามาพบกับ
ครับ
อ่าอีกหนึ่งพ่อพันธุ์นะครับผมที่เป็น รุ่นที่เป็นตัวหนึ่งนะครับผมที่น่าติดตามในรุ่นฟันน้ำนมนะครับผม
ครับ
ตัวนี้ชื่ออะไรครับเสี่ยกั๊ก
เจ้าตะวันฉายครับฟาร์มบ้านไร่เพชรภูเขียวนะครับ
ตะวันฉาย
อันนี้ก็ ลองดูตัวนะ อันนี้ก็ใครสนใจที่จะแวะมาชมตัวจริงก็มาได้ที่ฟาร์มตั้งแอ Google Map มาที่ฟาร์มบ้านไร่เพชรภูเขียว แล้วก็เบอร์โทรผมก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม เก้า เจ็ด แปด แปด เจ็ด นะครับ ใครจะมาก็โทรมาก่อนก็ได้ครับ แล้วก็มาดู อันนี้คือ ตะวันฉายลูกแม่ไม้ทองของเสี่ยเบิร์ตสอมีสุวรรณแล้วก็พ่อคือเจ้าบิ๊กอุทัย
ครับ
ตอนนี้สถานภาพก็คือสองปี สิบเอ็ดเดือน ฟันน้ำนมยังไม่หลุดนะครับ
ครับผมสองปีสิบเอ็ดเดือนนะครับ
อ่า อันนี้ก็ฟันน้ำนมยังแลนแน่นๆอยู่เลยนะครับ
ตอนนี้มี
อีกสองเดือนน่าจะได้นะครับ
มีน้ำเชื้อไหมครับเสี่ยกั๊ก
ตอนนี้น้ำเชื้อเราก็มีนะครับเราจำหน่ายที่ชุดละ สิบสองหลอด ห้าพัน บาท
ครับ
ห้าสิบหลอดขึ้นไปเราก็ให้หลอดละสามร้อยนะครับ
ครับถ้าเกิดมีคนอยากอยากมาผสมจริงกับเสี่ยกั๊กรับไหมครับนี่
ผสมจริงต้องดูคอกว่างครับถ้าคอกว่างผมก็รับนะ
อืม
อ่าถ้าคอกว่างผมก็รับอยู่ แต่ก็คือข้อแม้คือตรวจเลือดมาให้เรา
ครับ
ตรวจเลือดมาให้เราแล้วเราจะผสมให้
ครับตรวจตรวจเลือดเนี่ยบางคนอาจจะสงสัยว่าตรวจเกี่ยวกับหาโรคอะไรบ้างครับ
อ่าส่วนมากก็คือวัณโรคกับแท้งติดต่อ
ครับ
ครับก็มีสองโรคส่วนมากประมาณนั้น โรคอื่นก็ไม่มีปัญหาอะไร
ครับ ตอนนี้ตะวันฉายสูงเท่าไหร่ครับสิครับ ได้วัดไหม
ใกล้ๆร้อยหกสิบห้าครับประมาณร้อยหกสิบสี่หกสิบห้าประมาณนี้แหละครับ
ครับ
อืมแต่ก็คือ อ่า ยาวยาวขึ้นตอนนี้แล้วก็ลำตัวหนาลึกขึ้นนะครับ
ครับ
ถ้ายังเป็นฟันน้ำนม ก็ลองว่าลองเทียบกับเพชรดำดูก็ฟันน้ำนมก็ใหญ่กว่าเพชรดำแล้วครับ
ครับดูกระดานเขาตัวนี้ผมเคยวัดอยู่นะครับกระดานเขา
ตอนนั้นก็วัดได้แปดนิ้วกับสองเซนมั้ง
แปดนิ้วกับสองเซนนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะหันหน้าเขาให้ดูนะครับ
อันนี้ลองโชว์หน้าเขา
อ่ะก้มนิดนึงนะครับ โอเค
อันนี้ครับ
นี่นะครับหน้าเขาตะวันฉาย มาลัยเพชรภูเขียวนะครับไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับ
สะบัดแมลงครับสะบัดแมลง
แมลงกวนนิดนึงนะครับตัวนี้
อันนี้หน้าเขาก็ใหญ่มากกระดูกแข้งขา คือใครสนใจผมว่าตะวันฉายถ่ายรูปไม่ขึ้นนะครับ
ต้องมาดูตัวจริงครับผมว่า
เออตะวันฉายอะเห็นมีคนบอกหลายคนตะวันฉายถ่ายรูปไม่ค่อยขึ้น
มัน สูงครับแต่ว่ามัน ลึกครับมันก็จะดูแบบ
ดูยากๆนิดนึง
แล้วก็เขามันก็แบบ หน้ากระดานเขาใหญ่มันก็เลยดูเหมือนตัว
ลองเปรียบดูครับเนี่ยอันนี้ก็ผมร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
นี้ด้วย ครับ
ก็ ก็สูงประมาณ
ขาใหญ่ไม่ใหญ่ลองลองดู
ขาใหญ่หรือไม่ใหญ่ก็ลองเทียบดูครับ
ขาเสียกักกับ
สองขาก็เท่าเกือบสองขาครับ
ขาตะวันฉาย
นี่ตะวันฉายก็ เด็กหนุ่มร่างยักษ์นะครับฟันน้ำนม
ครับ
ถ้ามีสนามก็อยากเอาไปโชว์อยู่นะครับตัวนี้
ครับ
อยากให้ชาวบ้านได้เห็น
เพราะว่า
น้ำเชื้อก็ทำราคาประมาณนี้แหละครับให้เกษตรกรจับต้องได้
ครับผม
ไม่อยากทำแพงมาก
อีกหนึ่งดาวรุ่งนะผมที่เป็นทางเลือกให้เกษตรกรนะครับ
ครับอันนี้ก็คือ ชาวบ้านอยากได้เขาใหญ่กระดูกใหญ่ๆ ก็สามารถใช้ตะวันฉายได้เพราะเท่าที่ผมเห็นมานะครับแม่ไม้ทองแม่ตะวันฉายนี่ก็ ผมว่าเบอร์หนึ่งนะในเมืองไทย
ครับ ของเสี่ยเบิร์ต
ครับ
สอมีสุวรรณนะครับ
ก็น่าจะเป็นตัวที่ใหญ่สุดลึกสุดของเซเบิร์ต
ครับ
ในคอก
ของเสี่ยเบิร์ตนี่มีแม่อะไรบ้างครับของเสี่ยเบิร์ต
ข้างหลังผมเนี่ยมิดดูมิดหัวผมไหม
<laughs> สูงครับจะท่วมเสี่ยกักแล้วข้างหลัง
ครับ
เดี๋ยววนให้ดูอีกสักรอบนะครับ
เดินดีๆ
มาใช่ไหม นี่ครับ เชื่องนะครับผมก็ไม่ได้มาอยู่นี่ตลอดนะครับแต่ว่าก็จับได้ครับเป็นพ่อพันธุ์ที่
เชื่องครับเป็นไฟนิสัยดี
นะครับยกแล้วก็
ตอนที่ผมเห็นแม่เขาครั้งแรกก็
ท่วมนะครับ
แม่เขาเนี่ย น่ากลัวมากคือใหญ่โตมากเลยเดินเข้ามานี่น่ากลัวมากแต่นิสัยดี
อ๋อ แล้วก็เห็นน้องชายแบ่งไป
ครับ
ครับเสี่ยเบิร์ดแบ่งไปที่
แบ่งให้กับวิไลฟาร์มไปสองล้านสี่ครับ
ครับ
ก็เปิดฟันให้ดูว่าฟันน้ำนมยัง
อ่าเดี๋ยว
อันนี้ผมเปิดให้ดูครับ
โอเคครับ
อันนี้ก็ ฟันน้ำนมเรายัง อยู่นะครับเนี่ย
ยังครบนะครับ
ฟันน้ำนมยังไม่ได้ห่างเยอะนะครับเห็นไหม
โอเค
ถ่ายให้ดูเหมือนกัน
เนี่ยครับ
เนี่ยครับ
ยังครบนะครับผม confirm ครับตอนนี้
<laughs> ฟันน้ำนมยังครบ
กระดานเขานี้ไม่ต้องห่วง
กระดานเขานี่เหลือกินนะครับ
กระดูกโครงสร้างใครอยากได้กระดูกโครงสร้างต้องต้องเนี่ยครับอีกหนึ่งพ่อพันธุ์ตัวหนึ่ง
เขามีกระดูกเขามีจุดแต้ม
นี่ครับ
มีความหล่อ
โอเคนี่ครับหน้าเขา เดี๋ยวหันอีกข้างหนึ่งนะครับ
หน้าเขาก็ใหญ่มาก
ท่วมนะครับนี่ มาทางนี้ลูก
ด้านนี้หล่อมาก ด้านนี้หล่อมาก
โอเค นี่ครับ
ผมว่ามันมันเป็นไฟใหญ่ที่มีตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ
อัตลักษณ์ครบนะครับ
ปกติผมไม่ค่อยเห็นตัวใหญ่ๆแล้วมันจะ มีลักษณะนี้เท่าไหร่ ก็มีอ่องมีมีตาแต้มมีแก้มจ้ำ
ครับ ครับ
มีอ่องคอก็ผมว่านะ
สองอ่อง ครับ
พัฒนากับควายไทยเราเนี่ยผมว่าก็โอเคแล้วตัวนี้มันคือลักษณะควายไทยอยู่แล้ว
ครับ
ก็เราแค่เอาไปใส่ เราไม่จำเป็นต้องไปใช้ สายอื่นมาพัฒนาด้วยซ้ำพอแค่นี้ผมว่ามันใหญ่โตแล้ว
ครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมดูแล้วใหญ่มากๆนะครับอีกตัวหนึ่ง น่าติดตามนะครับตัวนี้
เป็นไฟล์ที่ผมเห็นแล้วผมว่ามันตอบโจทย์สุด ตัวนี้ก็คืออยู่กับผม ไปตลอดนะครับสัญญาใจไม่มีการซื้อขายเด็ดขาด
ครับผมว่า ใครเห็นก็คงอยากได้เยอะอยู่ครับ
เยอะครับ
แต่ว่าอันนี้ลูกรักเสียกักนะครับผมก็คงจะไม่ได้แบ่ง
อันนี้ลูกรักครับเดี๋ยวผมผูก ตัวนี้ก็ ไม่ได้คิดขายครับอยู่มาเสี่ยเบิร์ดอุตส่าห์ให้มาเราก็ อยากเก็บพันธุกรรมไว้แบ่งเกษตรกร อันนี้ยังเป็นไฟเด็กๆคอยังไม่ขึ้นเลย
ยังไม่เต็มเนี่ย
ครับ
ปกติควายใหญ่ขนาดนี้บางตัวก็อาจจะมีขาโก่งขาอะไรบ้างนะครับแต่ตัวนี้เป็นควายใหญ่ที่ขาตรงนะครับผมว่า
แต่นี้ ครับ ก็โอเคอยู่นะครับก็ก็ระดับหนึ่งที่แบบแบบว่าเป็นไฟใหญ่ที่ค่อนข้างที่จะทรงดี
นี่ครับ
ปกติผมเห็นไฟใหญ่เนี่ยเขาจะ งอนลงไปข้างล่าง
ครับ
แล้วก็ขึ้นข้างบนแต่ตะวันฉายเขามาทรงโค้งเข้ามาตั้งแต่เล็กเลยก็ค่อนข้างเขาเขาจะสวยตั้งแต่เล็ก
ครับ อันนี้เรียกเรียกว่าเขาอะไรครับพี่กัก
เออ
ทรงอะไร
ผม ไม่น่าจะเป็นเขาวงพระจันทร์หรือเปล่า
ใช่ไหมครับมันยังไม่เต็มไม่สุดดีก็เลย
ผมก็ไม่แน่ใจนะเรื่องเขา แต่คือตะวันฉายเนี่ยความใหญ่โตของเขาหน้าตาลำตัวนี้ก็คือ ผมเห็นควายมาก็หลายตัวแต่ผม ถูกใจมันครับบอกเลยเห็นแล้วก็เขามันใหญ่ ตัวใหญ่กระดูกใหญ่ผมคิดว่า ถ้าเราแม่อีสานพัฒนาอย่างเงี้ย
ครับ
ลูกเกิดมาก็จะเป็นลูกห้าสิบ ลูกอีสานห้าสิบอุทัยห้าสิบ
ครับ
พัฒนาอีกรุ่นหนึ่งมันก็จะไปได้เร็วกว่าที่เราใช้อ่า
เจ็ดสิบห้าอีก
อ่าลูกครึ่งอีสานมาผสม
ครับ
อ่าอันนี้ก็ พอไฟใหญ่ไฟดีจริงๆก็อุทัยนี่แหละยกให้เขาเลย
ครับ
แต่ถ้าไฟสวยลักษณะสวยตาแต้มแก้มจ้ำอุดมทัศนีก็ต้องอีสานเรานะ
ครับแต่ตัวนี้ก็คืออัตลักษณ์อุดมทัศนีครบอยู่นะครับตาแต้ม
อ่า ครับ ผมถึงบอกไงว่า มันสามารถเติมอีสานได้ละอ่าแบบลงตัวผมคิดว่าลงตัวนะ
แก้มจ้ำ ครับ
ก็ลองดู
บางคนก็บอกว่าถ้าเกิดผสมพ่อใหญ่ๆมากลูกก็จะออกคลอดลำบากใช่ไหมครับ
ไม่เกี่ยวครับข้อได้หมดทุกตัวแล้วครับผมใช้มาหมดทุกตัวแล้ว
นะครับ
แม่ตัวเล็กแค่ไหน อ่า เห็นเห็นแม่บ้านท่านรองอเนกครับ
ครับ
ลูกลุงเพชร แม่แค่ร้อยสามสิบฝ่ายมาครับก็ออกมาสบายๆไม่เกี่ยวครับไม่มีผล
ครับ ออกมาก็ใหญ่โตขึ้นนะครับ
เมื่อก่อนเป็นแม่ควายเล็กๆผมก็ผสมพญาหงส์แม่ชลบุรีตัวเล็กผสมพญาหงส์ผสมตัวนู้นตัวนี้เงินอุทัยก็ออกปกติครับไม่มีผลหรอกครับ
ครับ
มันไม่เกี่ยว คือควายมันไม่ได้ลูกพ่อใหญ่ออกมาจะต้องตัวใหญ่โตเลย
ครับ
มันออกมาปุ๊บ มันก็มาโตที่หลัง
ครับ
เออมันไม่ได้โตในวันที่มันออก ถ้าเราให้อาหารมันก็จะออกมาสมบูรณ์ขึ้นแค่นั้นเองมันไม่ใช่ใหญ่โตในในตอนเกิดมันใหญ่โตตอนเลี้ยง
ครับ ครับเชื่องมากดูครับ
อ่า ตะวันฉายตอนสมัยก่อนตอนที่เลี้ยงมาใหม่ๆมันก็มีแต่หัว
ครับ
กับเขามีกระดูกเดินมีพุงไม่มีอะไร
ครับ
พอถึงวันเวลามามันก็มาของมันเองอะครับ
นี่แหละครับอีกตัวหนึ่งที่ น่าสนใจก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับที่เรา เอาแม่พันธุ์ของเรามาฝากพี่กักนะครับผสมไว้
ครับ
ก็อยากให้พี่น้องเกษตรกรนะครับผมมาลองลองมาดูมาดูตัวจริงครับ มันใหญ่โตจริงๆถึงจนจนต้องผมอะต้องเอาแม่พันธุ์มาฝากผสมกับพี่กักครับ
ก็จริงๆตัวนี้อยากให้เห็นตัวจริงนะ
ครับ
ถ้ามีงานผมก็อยากเอาออกไปโชว์ให้เห็น
ครับ
เพราะว่าจะได้เห็นว่าเออมันใหญ่ ใหญ่จริงอะไรเงี้ย
ครับ
บางคนบางคนเห็นในรูปในโปสเตอร์ก็ ในรูปแต่งรูปหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ก็ลองมาชมตัวจริงว่าแต่งรูปไหมผมอยากให้เห็น
ครับ
อ่าตัวนี้ก็ทางเขตหนองบัวลำพูก็ อ่ามีแล้ว วันจันทร์จะเอาไปส่งทางสุรินทร์
ครับ
ก็มี แล้วก็ขอนแก่นก็มีพี่ก้อยร้อยเอ็ดพี่ก้อยเหมือนกันคนละก้อย
ครับ หนองบัวลำพูนี้หมอ
หมอเคนครับหมอเคนก็มีอยู่อ่า
หมอเคน
แล้วก็มีน้องนิรันดร์น้องนิรันดร์ก็มาเอาน้ำเชื้อไปไล่ผสมชาวบ้านไม่เยอะ บอกปูพรมคอกตัวเองทั้งหมด
ครับ ครับ
แม้กระทั่งหมอผสมเทียมนะ
ครับ
ก็ปูพรมในคอกตัวเองทั้งหมดหมอตั้มบุรีรัมย์ แม่พันธุ์ทุกตัวใส่ตะวันฉายหมด
ครับ
อ่าก็คือ คนก็ ก็เริ่มมาผสมเยอะแต่ผมว่านะใส่ก่อนได้เปรียบตัวเนี้ย
ครับ
ผมว่ามันมันต้องมาเออ เพราะควายเราเลี้ยงธรรมชาติมากไม่ได้เร่งไม่ได้อะไรสักอย่าง
ครับ
แล้วเขาก็เป็นเขาที่สเปคสเปคชาวบ้านอยู่แล้วอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อืม
จริงๆน่าจะเป็นคัดช้อนใหญ่นะผมว่าเหมือน เหมือนวิกุไทย
ครับ
มาขึ้นมาอย่างนี้นะครับ
ครับสัตว์เขาเหมือนบิ๊กอุทัยหมดครับ
ทรง
คือลักษณะคล้ายๆบิ๊กแต่ทุกอย่างคือขยายขึ้นหมด
ครับ
เขากระดูกขาลำตรงกระดูกลำตัวก็คือใหญ่ขึ้นหมดเลย ใบหูดูใบหูเป็นควายหูใหญ่ๆ
ที่ปกติมันเต็มควายอายุประมาณกี่ปีครับเสียกัก
ควายอย่างนี้น่าจะเต็มก็ประมาณผมว่าใกล้ๆเจ็ดเจ็ดปีนะสูสีนะเจ็ดปีน่าจะเต็มควาย
ครับ
เพราะดูเนี่ย จะสามขวบแล้วฟันน้ำนมยังไม่หลุดเลยยังไม่ห่างเยอะด้วย
ครับ
อืมผมว่าอย่างน้อยต้องมีอีกเกือบสองเดือนนะครับ อืม
ก็น่าจะเป็นถ้าเกิดสนามเปิดก็ยังเป็นดาวเด่น
รุ่นฟันน้ำนมอยู่ก็ยัง
ดาวเด่นรุ่นสนามนมอีกตัวหนึ่งนะครับ
ก็ยัง คือเน้นๆนี่คืออยากเอาไปให้ อ่าเกษตรกรได้เห็น
ครับ
ไม่ได้เน้นที่ว่าเออไปต้องชนะเพราะไปก็มีแต่เพื่อนมีแต่ฝูงใครชนะเราก็ยินดีด้วยหมด
ครับ
อ่าไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสตรงนั้น
รุ่นนี้ดาวเด่นก็หลายตัวเหมือนกันนะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งอีกตัวหนึ่ง
ครับ
ในรุ่นนี้ โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณเสี่ยกักมากครับที่มาชมตะวันฉายครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับครับ
สุดยอดครับ